ยามรักษาการของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองนั้นปรากฏกายด้วยเครื่องแบบที่เหมือนกันหมด ซึ่งมีหน้าที่ยืนขึงขังอยู่เป็นระยะเวลานาน แต่ถ้าคุณได้ลองสังเกตหมวกพวกเขาใกล้ๆ หมวกจะมีอยู่ห้าแบบด้วยกัน หมวกทหารราบรักษาพระองค์กรานาเดียมีขนนกสีขาว ส่วนหมวกทหารโคลสตรีมนั้นมีขนนกสีแดง หมวกทหารไอริชมีขนนกสีฟ้า และหมวกทหารเวลส์จะมีขนนกสีเขียวกับสีขาว หมวกทหารสกอตจะไม่มีขนนก แต่ละภาคส่วนของทหารจะมีหน้าที่ในพิธีที่เหมือนกันที่วังเบกกิงแฮม แต่พวกเขามีหน้าที่อื่นด้วยเช่นกัน โดยแล้วแต่ว่าตัวเองมีความเชี่ยวชาญด้านไหน เวลาคุณปอกเปลือกไข่ที่ต้มแล้ว คุณจะเห็นชั้นที่ซ่อนอยู่ใต้เปลือก เยื่อสองอันนี้เป็นเยื่อด้านนอกและด้านใน ทำจากสารที่อยู่ในผมคุณเป๊ะเลย นั่นคือเคราติน มันช่วยป้องกันด้านในของไข่ไม่ให้แบคทีเรียเข้าไปและไม่ให้ของเหลวไหลออกมา คุณใช้ตัว X เวลาพิมพ์ข้อความหมายถึงการจุ๊บ มันถูกใช้มานานแล้ว แต่ว่าจุดประสงค์ดั้งเดิมของมันนั้นย้อนกลับไปนานถึงสมัยยุคกลาง มันเป็นตัวแทนของความเชื่อ ความซื่อสัตย์ และความจริงใจของคนคนหนึ่ง คนคนนั้นจะลงนามด้วยตัว X แล้วก็จูบตามหลังลงนาม มันเป็นการแสดงคำสัตย์สาบาน แล้วต่อมาความหมายของตัว X ก็กลายมาเป็นการจุ๊บแทน เอกสารชิ้นแรกที่แสดงถึงเรื่องนี้เป็นจดหมายที่ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม ซึ่งเขียนโดยนักธรรมชาติวิทยาที่ชื่อกิลเบิร์ตไวท์ เขาส่งข้อความนี้หาภรรยาของเขา ชื่อวิลเลียมเชคสเปียร์นั้นเป็นที่คุ้นหูกับทุกคน อย่างไรก็ตาม เราไม่เคยรู้เลยว่าชื่อจริงๆของเขาสะกดยังไงกันแน่ เจ้าตัวเองก็ยังไม่รู้เลยเหอะ เขาลงนามเซ็นชื่อตัวเองถึง แปดสิบ แบบลงบนผลงานของเขา และนักประวัติศาสตร์ก็ไม่รู้เลยว่าตกลงชื่อที่ถูกต้องสะกดยังไงกัน เวอร์ชันที่เรารู้จักกันนั้นใช้กับแค่บทละครสองบทของเขาเท่านั้น นาฬิกาปลุกหลากหลายแบบหลากหลายประเภทถูกคิดค้นขึ้นย้อนกลับไปเมื่อ สามร้อยสี่สิบแปด ปีก่อนคริสตศักราช มันมีหลายแบบทั่วโลกเลย แถมยังมีกลไกซับซ้อนด้านในอีกด้วย และใช่ว่าทุกคนส่วนใหญ่จะมีปัญญาซื้อมาเป็นเจ้าของ ผู้คนก็เลยไม่มีกัน และวิธีที่เป็นทางเลือกอื่นเพื่อให้ตื่นเช้าได้นั้นก็ถูกเอามาใช้ในยุค หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งในนั้นคือการใช้คนที่ประกอบอาชีพเดินปลุกผู้คนในยามเช้า บางประเทศใช้กันจนเป็นเรื่องธรรมดา โดยคนพวกนี้จะเดินมาที่บ้านคุณทุกเช้าและเคาะประตูบ้านคุณสี่ครั้ง นักประดิษฐ์อย่างองตวนเรดิเยรู้สึกว่าเขาควรจะตื่นแค่เวลาที่เขาคิดว่าจำเป็นเท่านั้น ดังนั้นเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด เขาเลยประดิษฐ์นาฬิกาปลุกที่ปรับได้ซะเลย ลูกเทนนิสในการแข่งขันวิมเบิลดันจะถูกเก็บไว้ในอุณหภูมิที่สมบูรณ์แบบ เพื่อให้แน่ใจว่ามันจะกระเด้งในระดับที่เท่าๆกันเสมอ โดยเก็บไว้ที่อุณหภูมิ ยี่สิบ องศาเซลเซียส เพื่อให้เย็นพอที่โมเลกุลในลูกเทนนิสจะหด ทำให้เด้งได้ต่ำกว่า แล้วก็จะถูกเปลี่ยนสลับวนกันใช้ในการแข่งขันอย่างต่อเนื่อง เพราะว่ายิ่งถูกตีก็จะยิ่งขยายตัว ทำให้เด้งมากเกินไปอีก การแข่งขันวิมเบิลดันนั้นใช้ลูกเทนนิสปีละ ห้าหมื่น ลูกเลยทีเดียว คุณชอบกลิ่นหญ้าที่ตัดใหม่ๆมากเพราะว่าคุณเอาไปเชื่อมโยงกับวันหยุดสุดสัปดาห์หน้าร้อนแต่กลิ่นนั้นที่จริงคือกลิ่นความเครียดที่หญ้ามันผลิตออกมาหญ้าได้มีวิวัฒนาการในการปล่อยสารต่างๆออกมาเวลาที่แมลงกินมันเข้าไปสัญญาณพวกนี้จะดึงดูดแมลงที่เป็นสัตว์นักล่าเพื่อให้กำจัดแมลงกวนใจเหล่านั้นออกแต่โชคไม่ดีของหญ้ามันไม่มีอะไรใหญ่พอที่จะล่อให้เครื่องตัดหญ้าออกห่างจากมันได้หรอกนะ ไม่ได้มีก๊าซออกซิเจนอยู่ในห่อขนมฝรั่งอบกรอบเลยแต่ถึงถ้ามีมันก็จะมีผลต่อการประกอบกันของโมเลกุลด้านในมันทำให้มันฝรั่งเสียเร็วขึ้นอีกแต่ในถุงนั้นจะมีก๊าซไนโตรเจนอัดไว้แทนซึ่งจะดันออกซิเจนออกมามันเป็นการถนอมอายุอาหารและรักษาคุณภาพของมันฝรั่งไว้ คุณกำลังเดินทางด้วยเครื่องบินตอนกลางคืนแล้วคุณก็หลับไม่ลงคืนแรกในโรงแรมก็ไม่ไหวไม่ว่าเตียงจะสบายแค่ไหนก็ตามนั่นเป็นเพราะลักษณะการวิวัฒนาการของมนุษย์ที่เราเรียกว่าเอฟเฟกต์ของคืนแรก เวลาที่คุณไปนอนแปลกที่ที่ไม่ใช่บ้านสมองซีกซ้ายจะตอบสนองต่อเสียงมากกว่าเวลาคุณหลับมันจะคอยวิเคราะห์สภาพแวดล้อมคุณตลอดโดยที่คุณไม่รู้ตัวมันจะทำตัวเหมือนยามตอนกลางคืนที่ทำให้คุณตื่นตัวได้ง่ายๆเพื่อมีอันตรายเกิดขึ้น สัตว์ส่วนใหญ่ก็มีลักษณะแบบนี้เช่นกันแต่กับมนุษย์มันก็จะซับซ้อนกว่าแต่มันก็มีประสิทธิภาพมากพอที่จะทำให้คุณนอนได้เต็มอิ่ม ก่อนจะมีการเล่นบาสเกตบอลโยนลงห่วงคุณจะได้เล่นตะกร้ารับลูกพีชแทนเกมนี้ถูกคิดค้นขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด แล้วก็มีการใช้ตะกร้าเก็บลูกพีชโดยจะตัดก้นตะกร้าออกมันใช้เวลาแค่สิบห้าปีเท่านั้นคนเล่นก็เบื่อกันหมดแล้วขี้เกียจเก็บลูกที่ไปอัดกันไว้แล้วก็ต้องแกะตะกร้าออกมาทั้งยวง เวลาที่คุณดีดนิ้วเสียงเปาะๆนั้นไม่ได้มาจากการที่นิ้วกลางกับนิ้วโป้งกระทบกันจริงๆแต่ว่ามันมาจากเสียงที่นิ้วเราไปกระทบกับฝ่ามือต่างหาก ฟิล์มที่ออกมาโดยทันทีใช้กับกล้องโพลารอยด์กล้องแรกนั้นไม่ได้มีการเคลือบหลังจากถ่ายรูปการจะล้างรูปได้คุณจะต้องใส่ที่เคลือบเองการรอให้มันแห้งนั้นนานมากพอเราสะบัดสะบัดมันก็จะเป็นการช่วยเร่งกระบวนการดังนั้นตั้งแต่ยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นต้นมาก็เลยมีการผลิตฟิล์มที่เอาไว้ล้างรูปได้และมันก็ทำให้การสะบัดโพลารอยด์นั้นไม่ใช่เรื่องเท่ที่นิยมกันทั่วบ้านทั่วเมืองอีกต่อไป การสะบัดหรือเขย่ารูปจะทำให้หมึกสะบัดหรือว่าทำให้ภาพเบลอก่อนที่ภาพจะแห้งเองดีๆดังนั้นคุณจึงไม่ควรสะบัดรูปเหมือนรูปโพลารอยด์แต่ขอให้อดใจรอแทนสเปรย์ไล่แมลงนั้นใช่ว่าจะไล่แมลงได้ทุกชนิดโดยเฉพาะแมลงตัวร้ายกวนใจที่สุดอย่างยุงแน่นอนว่ามันช่วยบดบังกลิ่นคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นสิ่งที่ดึงดูดยุงให้เข้ามาได้แต่สเปรย์นี้ช่วยป้องกันคุณแค่ในระยะใกล้ๆเท่านั้นเพราะว่ายุงมันตามกลิ่นคาร์บอนไดออกไซด์ได้จากที่ไกลๆด้วยและมันก็จะตามติดคุณจนกว่าจะเจอช่องว่างที่สเปรย์ล่องหนป้องกันของคุณนั้นเข้าไม่ถึง ตัวเลือกที่ใช้กันแทนได้อย่างดีคือลาเวนเดอร์ซึ่งมีลินาลูนกลิ่นนี้จะทำให้การรับกลิ่นของยุงนั้นมากเกินควรมันก็เลยตามหาคุณไม่เจอ เข็มขัดที่เป็นทรงครึ่งหนึ่งด้านหลังแจ็คเก็ตของบางคนนั้นเป็นเหมือนเครื่องประดับนำแฟชั่น แต่ว่าที่จริงแล้วมันออกแบบมาให้สำหรับแจ็คเก็ตที่ตัวใหญ่กว่าปกติ เพราะว่าจะได้เอาไว้เป็นเหมือนผ้าห่มห่อรอบตัวได้ แล้วตำแหน่งของเข็มขัดก็จะช่วยยึดผ้าไว้ด้วยกัน จะได้เดินสะดวกสะดวก แถมยังช่วยให้อบอุ่นได้ ซอสมะเขือเทศนั้น แรกเริ่มเดิมทีไม่ได้ตั้งใจผลิตขึ้นมาเพื่อไว้เป็นเครื่องจิ้มของโปรดของคุณนะ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ มีแพทย์ที่ชื่อว่าจอห์นคุก ขายซอสมะเขือเทศนี้แหละ โดยเอาไว้รักษาอาการอาหารไม่ย่อย แล้วมันก็ฮิตติดลมบนในทันที จนทุกวันนี้มีการซื้อซอสมะเขือเทศต่อปีในอเมริกาถึงกว่า สองร้อยแปดสิบสาม ล้านกรัม แต่ไม่ได้เอาไว้เป็นยาเหมือนอย่างที่ตั้งใจเอาไว้นะ โทมัส เอดิสันได้ประดิษฐ์อะไรไว้หลายอย่างกว่าพันสิ่ง แต่อย่างหนึ่งสิ่งที่พิเศษก็คือหลอดไฟ ใครๆก็เอามาเชื่อมโยงถึงเขา แต่อย่างไรก็ตาม เขาไม่ได้เป็นคนประดิษฐ์หลอดไฟสักหน่อย วอร์เรนเดลารู นักเคมีชาวอังกฤษต่างหากที่เป็นคนไขปริศนาทางด้านวิทยาศาสตร์เรื่องนี้ก่อนหน้านั้นตั้ง สี่สิบ ปี และก็มีนักประดิษฐ์อีกกว่า ยี่สิบ คนที่ได้ทำหลอดไฟทางเลือกก่อนเอดิสันทำได้ซะอีก แต่ว่าเวอร์ชันก่อนหน้านั้นใช้ด้ายผ้าฝ้ายทำ แล้วก็ติดอยู่แค่ สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้น ส่วนเอดิสันเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ เขาได้ใช้ด้ายไม้ไผ่คาร์บอนไนซ์แทน แล้วหลอดไฟของเขาก็อยู่ได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย ชั่วโมง และได้กลายเป็นหลอดไฟที่เอามาใช้ในการพาณิชย์มากที่สุด และหลอดไฟที่ใช้กันในทุกวันนี้ก็มีรูปร่างหน้าตาเหมือนหลอดไฟต้นฉบับของเอดิสันเลย ลู่วิ่งไฟฟ้าอันแรกนั้นใช้ในประเทศอังกฤษเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด โดยเป็นท่อไม้ทรงกลมพร้อมกับราวจับ ทีแรกมันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อไว้ให้ออกกำลังกายหรอก แต่เอาไว้ให้นักโทษที่ถูกบังคับให้ใช้มันวันละสิบชั่วโมงเพื่อเป็นการลงโทษ แน่นอนว่ามีการวัดระดับพลังงานที่ส่งออกมา และต่อมาก็เลยนำมาใช้กับปั๊มน้ำและก็เครื่องบดธัญพืช มันใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพจนเรือนจำทั้งประเทศเอามาใช้กันหมด แต่ว่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสอง ก็มีการตัดสินใจว่ามันโหดไปก็เลยต้องหยุดใช้ ทุกวันนี้การลงโทษสุดโหดนั้นจะพบได้กับหลักๆในฟิตเนสแทน ในช่วงยุค หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เป็นช่วงที่โกโก้ขาดตลาดไป และการแก้ปัญหานี้ก็เป็นเรื่องที่จำเป็นมาก บริษัทผู้ผลิตหัวใสก็เลยพบหนทางในการเอาโกโก้ที่มีปริมาณน้อย มาผสมกับถั่วเฮเซลนัทและนม นั่นก็เลยเป็นที่มาของนูเทลล่าแบบดั้งเดิม มันเริ่มด้วยการเป็นแท่งๆเหมือนเนย เอามาปาดขนมปัง แล้วก็เปลี่ยนเป็นเวอร์ชันที่เป็นครีมข้นอยู่ในกระปุกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด แต่กว่าที่มันจะได้ชื่อที่เป็นที่รู้จักกันจนป่านนี้ ก็ปาเข้าไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ นู่น หนังสือเดินทางของคุณอาจจะเป็นสีเขียวเข้ม สีน้ำเงินเข้ม หรือสีแดงเข้ม โดยสีเข้มๆนั้นไม่เพียงแค่ทำให้มันดูเป็นทางการ แต่ว่ามันตั้งใจออกแบบมาเพื่อให้เป็นแบบนั้น เพื่อที่ว่ายิ่งเดินทางแล้ว ฝุ่นอะไรที่สะสมไว้ก็จะถูกซ่อนไว้ง่ายกว่า วาซาบินั้นใช้กันครั้งแรกในยุคศตวรรษที่ แปด และไม่ได้กะจะให้เป็นเครื่องจิ้มเผ็ดๆเหมือนที่เอามาจิ้มซูชิกันทุกวันนี้ ทีแรกมันเอาไว้ใช้เพราะว่ามีคุณสมบัติเพื่อทำลายเชื้อจุลินทรีย์ มันเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดการทำปฏิกิริยาที่เป็นภัยต่อสุขภาพจากปลาในซูชิที่อาจจะเก่าเกินไป